Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่คือผมชนะกรอีกแล้วนั่นเองนะครับผมเราตัดกันมาที่ในด่านเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์แฝงตัวนั่นเองนะครับ สำหรับผมจะมาสอนวิธีเล่นแฝงตัวแบบเฟี้ยวๆแล้วกันนะครับผมแบบง่ายๆนะครับผมแบบเราจะได้ไม่ตายแล้วเราจะไป loot ของสบายๆนั่นเองนะครับ อย่างแรกให้ท่านผู้ชมเฮ้ยอย่าไปเหยียบระเบิดเหมือนผมนะครับอย่างแรกเลยนะอย่าไปหาเหยียบระเบิดนะครับไอเวน นะครับอย่างแรกให้เราหาพื้นที่ที่เราคิดว่าจะไม่มีใครเข้ามานะครับผมก็คือหาพื้นที่ซ่อนตัวนั่นเองนะครับ สาเหตุก็คือเราจะรอให้เหลือประมาณ8นาทีสุดท้ายนะครับแล้วเราจะเข้าตรงเกาะกลางนะครับผม เพื่อไปเป็นด้านของการ loot ของนะครับผม loot ศพ bot อะไรพวกนี้นะครับที่เขายิงตายไว้นะครับเราจะไปเอาหลีกเอาของอะไรพวกนี้นี่แหละครับนะทำให้การแฝงตัวเล่นครั้งหนึ่งมันคุ้มค่านั่นเองนะครับผมอย่างแรกต้องหาที่หลบก่อนนั่นเองนะครับผม ยังหาที่หลบไม่ได้เลยโอ้นี่แหละครับคุณดู นี่แหละ โอ้สุดยอดนะเปิดมาเราเจอเกาะเลยนะครับเราเป็นการเล่นแฝงตัวที่คุ้มค่ามากนะครับเจอเกาะเจอ Desert แต่ต้นเกมเลยนะฮะ สำหรับปืนก็ผมก็มองว่าแม่งกระหลัวนะครับผมแต่ก็ดีก่อนเราไม่มีใช้นะโอ้โหไอ้เชี่ยมันปืน bot ชัดๆเลยเราต้องเก็บ dog tag มาด้วยนะครับคนดูสาเหตุที่ผมแนะนำให้เก็บ dog tag มาด้วยนะฮะ เพราะ ผมต้องทิ้งไอ้กระสุนเวนกระโปงกระหลัวโอ้ไม่ได้อีกนะครับ สาเหตุที่ให้เก็บมาด้วยก็คือมันจะมี dog ให้เราออก dog tag หรือเปล่าอ๋อเราเล่นแฝงตัวนี่หว่าอย่างนั้นเราไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับคนดูผมลืมไปเราเล่นแฝงตัวมันไม่ต้องออก dog tag ก็ได้นะ เดี๋ยวจะเชื่อผมต้องไปใช้ปืนพวกนี้อย่างแรกก็ต้องย่องนะฮะ โอ้ผมลืมเอาพั่วใส่มาเลยนี่อ๋อผมเล่นแฝงตัวนี่หว่าไม่ใช่ลืมเอาพั่วใส่มา ชอบลืมว่าตัวเองเล่นอะไรอยู่เสมอ Mosin แพงกว่า T79 อ่ะเอาทิ้งเลยแล้วกันปัญญาอ่อน โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเลยนะครับ หมอบมันมีคนแน่นอน เนียนไว้ครับ ดีสุดคือเราเนียนครับ เนียนไม่เห็นพวกแม่งนี่แหละ อย่างแรกเราต้องหายานะครับแฝงตัวไม่ค่อยมียานะครับคุณดู โอเค โอเคได้ยาอุ้ยได้เรียกว่าแผลใหญ่ด้วย หูบอดแก๊งใหญ่ ดูปืนผมแล้วกัน โอเคความแรงระดับมหากาพย์อะเหมือนมีตัวอะไรกำลังมา ยิงเข้าหน้าครับ ผมต้องเก็บของไอ้พวกนี้นะครับเพราะเราไม่มีของเล่น AK มันดีกว่าของเราอยู่แล้วนะครับคนดู เกาะใหม่กว่านะครับเพราะผมยิงเข้าหัวนะครับหลีกอันนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับถึงสาเหตุว่าทำไมผมแนะนำให้ล่าบอทนะครับ แล้วเล่นด่านนี้นะครับ rate drop มันจะดีนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม rate drop ของบอทด่านนี้มันถึงดีกว่านะครับ แต่เป็นประสบการณ์ที่ผมเล่นจริงแล้วมันได้ดีกว่าด่านไล่นะครับผม ตอนแรกผมว่าจะไปหาที่ซ่อนนะครับ เกือบแล้วครับคุณดู กูว่าแล้วกูเห็นอะไรแวบๆเกือบดับโอ เคนะครับ คนแน่นอนนะครับ4 ล้านเปอร์เซ็นต์8 ล้านเปอร์เซ็นต์9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แม่งวิ่งมาแบบวิ่งมากนะครับตะกี้เอาซะผมตกใจนะครับขี้แทบกระเด็นเอาใช่เหรอวะมีขี้แทบกระเด็นด้วย โอเคคนนี้เอาโมซินเอ้ยเอาโหโซมินี่แพงว่ะ ลูกซองนี้ก็ชอบนะแต่คงไม่ได้ใช้อ่ะ ไอ้ห่า ล่อยิงตูดกูเลยนี่ว่ะ เล่นทีเผลอนะเราอ่ะบอก น่าจะคนนะเนี่ย กระสุนหมด เกือบตาย โดนลุม อันนี้บอทอันนี้คน เกือบดับ เกือบจะขีดโอ้โห จะสอนเล่นอีกแบบหนึ่งแต่เจออย่างนี้ไม่ได้สอนแล้วอีกแบบหนึ่งอ่ะ จะตายก่อนแล้วเนี่ย โอ้โดนทั้งครึ่งทั้งศอก จะตายครับคุณดู ผมใส่ผมก็ต้องขออนุญาตรีนะครับเดี๋ยวผมคงต้องสอนตาต่อไปแล้วแหละ นะครับไม่งั้นผมคงจะขิดนะครับคุณดูต้องกลับครับ ต้องกลับทางไหนดี ทางนี้เหรอ โอ้ถ้าผมไม่ใกล้ตายผมจะไม่กลับเลยเนี่ยไอ้เชี่ยเสือกใกล้ตาย มันจะตายจะตายให้ได้ดิ ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ ผมใส่หน้ากากลดเสียงกัน ที่พันแผล แม็กอูซี่อันนี้จะเอาไว้เล่นตา เล่นธรรมดาได้ เชี่ยเอ้ย มันจะตายแล้วอ่ะตัวละคร มันจะไม่ไหวอยู่แล้ว กระเป๋าบอดตัวนี้ใหญ่กว่า เล่นบ่อยเลยรู้ ไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว ต้องกลับก่อนแล้วโอ้โหว่าผมว่าจะเล่นอีกแบบหนึ่ง เชื่อละเราต้องกลับตรงนี้ เสียงตีนชิบหาย แต่คงต้องทำล่าสัตว์โอ้โห M143 กระสุนกากๆเลยนี่ว่ะ เหลือจะเชื่อ ตายยังวะ เมื่อกี้น่าจะแฝงตัวเหมือนกันหรือเปล่า เชื่อมันยิงผมจากตรงไหนวะ หาไม่เจอรีบหนีดีกว่า โอ้โหตีนทั้งนั้นน่ะตีนเยอะเกินน่ะ โอ้โหจะตายให้ได้อยู่แล้วอ่ะ โอ้ยถ้าตูไม่ใกล้ตายนะ ตูเล่นมึงแน่ แต่อันนี้มันเหตุฉุกเฉินว่ะ เดินมาเจอแต่แฝงตัว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับผมต้องรีครับคุณดู ไม่รีผมคงตายได้ไม่ช้า โอเค ว่าจะเล่นแบบ ค่อยไปรู้วินาทีสุดท้าย เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับตานี้ต้องรีบรี เล่นไปเรื่อยๆครับชิวๆ ว่าจะกะค่อยๆรู้ค่อยๆรู้แล้วค่อยเข้าไปด้านใน เดี๋ยวดันโดนเจ็บหนักซะก่อน โหตานี้ออก 90,000 เลยนะ ถ้าผมไปเก็บไอ้แฝงตัวนั้นเนี่ยอาจจะได้เยอะอีกนะครับแต่ผมแบบไม่ไหวแล้วไงผมจะตายอย่าตายให้ได้แล้ว ผมจะขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว โอ้โห ยิงพวกปืนออกมาเยอะโอเค พอใจแล้ว เดี๋ยวตามไปดูตาต่อไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม มาครับคุณดูอยู่ที่รอบที่2นั่นเองนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะผมกดแชร์ไปแล้วนั่นเองนะครับรอบนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าตึกนี้ หรือเราจะไปตรงกลางดีตรงกลางเราผมไปตรงกลางดีกว่านะครับตอนแรกก็จะเข้าตึกนี้ก็ได้อาจจะมีศพคนนะครับผมอันที่จริงมันเป็นการเสี่ยงมากนะครับผมที่จริงเราควรรอคนรูทก่อนนะครับ โอเคตัวแฝงตัวนี้ไม่มีอะไรให้เราเลยนะครับปืนโคตรกากครับยิงบอทยังไม่ตายนะครับคุณดู ตัวแฝงครั้งนี้แล้วอย่างน้อยปืนมันยังเป็นยิง3นัดไง ยังพอแก้เกมได้ ขออนุญาตรู้สักหน่อยนะครับ โอเคโอเคตั้งใจเล่นสักนิดนึงแล้ว ตาย แฝงตัว แล้วเรากาดหมดแม็กไง เราไม่รู้หรอกใครอ่ะ กาดไปหมดแม็กอ่ะ เข้าอกทุกดอกอ่ะ แน่นิ่งไปเลย เกือบเต็มไปว่าเยอะ ปืน30นัด โอเค เชี่ยผมสาดเป็นซีแลมโบ้เลยอะ ตุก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 เลยอะ ไม่ได้หรอก แม่งเข้าตัวเราได้แล้วเราแตก <laughs> โหบอทพวกนี้มันโดนรูทจนโล้นเลยอะ เดี๋ยวจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อว่าบอทมันจะโล้นได้ขนาดนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวเชื่อป่ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับเครื่องผมแหลกเฉย ไม่ใช่แหลกอะมันกดไปตาม cursor นิ้ว <coughs> ด้านนู้นมีบันไดเหรอ มั่นใจแล้วไอ้ตรงเนี้ยคน เชื่อมันกลัวปืนกากๆว่ะ เดี๋ยวจะเชื่อ เออแฝงตัวกลัวปืนอย่างงี้ เอาดิ แล้วกูกลายเป็นซีแลมโบ้อะ ปั๊มยากันใหญ่ โอ้ก็ทำได้แค่นั้นแหละ มาดิ มาดิครับ เห็นอย่างนี้ก็สู้สุดตัวนะ ไอ้เชี่ยปืนหมดอ๋อลูกกระสุนหมดดับ โอ้โหรู้ไปเลยครับของบอททั้งนั้นถ้าลูกกระสุนผมไม่หมดดิผมเก็บหมดจริงๆนะเนี่ย โหย ลูกกระสุนเรามีจำกัดแล้วมันมี2ตัวแล้วปืนเจ๊ะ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  เสียดายว่ากระสุนเราหมดก่อนนะครับ มันน่าจะล่อแร่กันทุกคนแล้วแหละ เสียดายเสียดายแล้วเกาะ3ด้วยนะก็ดูก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมนะที่จริงถ้าเราไปหลบที่ที่แบบไม่ใช่ไฮรูทอะแล้วรอประมาณ8นาทีนะครับก็จะมีศพ ไอ้มีให้เราเก็บเหมือนตอนที่ผมวิ่งไปเก็บพวก Mosin กับพวกเกาะ Desert Eagle อะไรประมาณนั้นนะครับก็จะมีศพตามที่ ทั่วไปเลยนั่นเองนะครับผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าน่าจะเป็นมาเล่นคอนเทนต์อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับอาจจะแบบเล่นเป็นคาวบอยก็ได้ไม่มีอะไรทำแล้ว